สวัสดีครับผมเอกอนันต์ครับพบกันวันนี้กับเช้าวันที่ 27 เดือน 12 ปี 66 จะปีใหม่แล้วครับเหลืออีกไม่กี่วันนะพอดีลูกค้าอยากจะเห็นกำลังวัตต์ 3,600 นะครับว่าเอกอนันต์เนี่ยผลิต เครื่องในช่วงรีบๆเนี่ยเป็นยังไงกำลังวัตต์ยังเต็มเหมือนเดิมไหมแล้วสินค้ายังมีคุณภาพเหมือนเดิมไหมผมการันตีให้ว่าเราไม่ได้ลดสเปคใดๆนะครับแล้วก็ถึงแม้จะรีบก็ยอมรับว่ารีบนะเพราะว่าขนส่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วรีบทำคลิปเดี๋ยวจะรีบเอาเครื่องไปส่งเพราะว่ายังมีอีก 2-3 เครื่องที่จะต้องส่งขนส่งนอกนั้นจะวิ่งเองเดี๋ยวผมจะมาจับกำลังให้ดูวันนี้ผมมีส่ง FB 3600 นะครับแท่นี้นะ เดี๋ยวไปกันเลยนะไปแบบรีบๆเลย อ่ะผมออนเครื่อง ผมจะให้ดูกำลังขับนะครับโวลต์ ตรงนี้นะ และจอนี้นะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมจับวัตต์เหมือนเดิม นี่เลย เห็นโวลต์ยัง เห็นไหม <laughs> เห็นไหมครับกำลังขับเมื่อกี้100โวลต์เลยใช่ไหม ปกติแล้วผมลงมาที่ 2,700 วัตต์ใช่ไหมครับ100นะคูณ100หารด้วยโหลด4โอห์ม ดูนะครับมาเต็มๆฉะนั้นผมจะกดแค่99พอ 99 คูณ 99 หาร 4 คิดว่า 2,450 วัตต์นะครับ ที่มันตกลง ทีนี้ถ้าปลดโหลด8โอห์มล่ะเราจะได้เท่าไหร่ลองปลดโหลดดู มันจะขึ้นไหม <coughs> บางคนก็สงสัยว่าจับ4โอห์มจริงหรือเปล่า8โอห์มจริงว่าอ่ะไป8โอห์มนะครับมันจะขึ้นกี่โวลต์ไปดูโน่น110โวลต์ <laughs> นั่นคือ8โอห์ม ถ้าเป็น8โอห์มเนี่ย110คูณ110หาร8 1,500แล้วครับ นี่คือเครื่อง FB 3600ถ่ายเครื่องใกล้ๆหน่อยให้ลูกค้าดูสเปคได้ตามนี้เลยครับหม้อแปลง4ขอบคู่ดูความสวยงามนะครับในช่วงเร่งรีบไม่มีลดสเปคนะครับผมใส่ให้เต็มที่อย่างที่แจ้งไป ได้อ่ะดูใกล้ๆ ใส่มาตามนี้เลย นี่คือชุดที่รอประกอบ ตัวนี้เป็น FB 4000 นี่เป็น FB 3000เราใส่หม้อแปลงให้ขนาดนี้ส่วนกำลังขับเนี่ยเป็นไปตามรุ่นแล้วแต่รุ่นนะคุณอาจจะมองดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เหมือนกันนะภายใน2รุ่นนี้นะครับ2รุ่นนี้ไม่เหมือนกันนี้ FB 4000 หม้อแปลงมันจะสูงกว่าและใหญ่กว่า นี่ FB 3000 หม้อแปลงดูมันจะเล็กกว่าครับ ประมาณนี้เลย วันนี้ผมมีจัดส่งด้วยนะครับเป็นจัดชุดให้ลูกค้าชุด 2x2 อ่ะแล้วมาดูกัน ตามมาเลยครับ ตู้ไลเลตัวนี้นะ ใบหนึ่ง 8,200 เป็น2ไดนะครับใบละ 8,200 นี่ชุด 2x2 นะครับตัวนี้ใบหนึ่งใบละ 7,500 เป็นดอกตัวใหม่เดี๋ยวหลังปีใหม่จะมาบอกว่าเป็นดอกรุ่นไหนนะครับ จะใช้กับ 3,600 เมื่อกี้ในการจัดชุดเอาไว้ เล่น 2x2 นี่ลูกค้าแต่ละเจ้านะจะจัดสเปคไม่เหมือนกัน เวลาเขาต้องการความเหนือชั้นหรือว่าสิ่งที่ดีเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาเลือกเอง คุณก็สามารถเดินทางเลือกเองได้นะครับว่าคุณจะใช้ดอกตัวไหนตู้ตัวไหนสเปคของแอมน่ะสเปครุ่นไหนเราสามารถทำตามสเปคให้คุณได้โดยที่ ไม่ได้มีราคาเป็นตัว fix ก็ประมาณคุณตั้งมา อย่างเช่น 50,000 จะ 50,000 เนี่ยจะได้อะไรบ้างเราจะโฟกัสไปตัวไหนก่อนอย่างเช่นลูกค้าเจ้าเนี้ยเขาขอขุมกำลังก่อน4ตัวเนี้ยกับแอมส่วนระบบเครื่องปรุงค่อยว่ากันมันจะ fix ระบบแอมเนี่ยจะ fix ก็คือพวกตู้และดอกพอได้ตู้กับดอกโทนของตัวเองเสร็จแล้ว ก็ไปเลือกแอมที่จะขับนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกก่อนว่าจะใช้งานแบบไหนอย่างเนี้ยเขาไปใช้ในโรงงานนะครับแต่ว่าไม่ต้องการยกไปเยอะแต่ต้องการประสิทธิภาพของ ชุดอุปกรณ์เนี่ยให้สูงเพราะฉะนั้นเราก็เลือกดอกตัวนี้ให้เข้าไป ส่วนตู้กลางทำไมต้องใช้ใบละ 8,200 แพงขนาดนี้ต้องการเนื้อเสียงครับไม่มีอะไรต้องการเสียงล้วนๆเลยฉะนั้นจะใช้แอมตัวไหนขับก็ส่วนแอมเนี่ยเสียงกลางเนี่ยเขามีอยู่แล้ว แต่เราจะมาเทียบกับของเราที่มีอยู่ที่นี่ ระหว่างที่เขามีกับที่เรามีเนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้างก็จะใช้ชุดนู้น ข้างในนู้นนะครับ เป็นตัวเทียบ นี่คือ FQ ผมใช้ FQ กับ T2004 เปิดเทียบกับของที่เขามี <laughs> โอเคถ้าคุณ ตามมาถ้าหากว่าคุณสนใจเรื่องเครื่องเสียงเรื่องระบบแอมนะครับ ให้คุณมาที่เราก่อนมาฟังเสียงที่เราก่อน เดี๋ยวเราจะ ทดสอบให้ฟังว่าตู้เทอร์โบ BV หน้าปิดหน้าเปิดพวกเนี้ยเสียงเป็นยังไงบ้างต่างกันไหม ซึ่ง คุณจะได้สินค้าที่ตรงกับความต้องการไม่ต้องเที่ยวซื้อเที่ยวขายเที่ยวเปลี่ยนนะครับเข้ามาที่นี่เราจะเป็นงานประกอบนะแอมประกอบเพราะฉะนั้นแอมประกอบเนี่ยจะไม่ fix เราเป็นสายช่างเวลาขายของเนี่ยขายไปตามสเปคนะครับไม่ได้ขายเพราะว่าเรามีสินค้าที่กองเหลือแล้วจะโละออกเทออกหรือว่าจะ มาโปรอะไรเราจะไม่มีโปรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ความต้องการของคุณเป็นหลักเวลาคุณเดินมาหาเรา อย่างตู้ชุดที่ตั้งหน้าบ้านอ่ะว่าคุณจะเอาไปใช้ยังไงไปขับอะไรพวกเนี้ยเราก็ จะดูให้ตามนั้นส่วนดอกตัวนี้แอมตัวไหนจะขับได้ไม่ได้ก็มาชี้เอาว่าแอมรุ่นนี้นะโอ้ใหญ่ไปเล็กไป ไม่สวยไฟแบบนู้นแบบนี้เสียงโทนอย่างนู้นอย่างนี้เรามาคุยกันแล้วเครื่องปรุงค่อยว่ากันอีกที พวกนี้มันจะแม่นพวกนี้มันจะแม่นนะครับเสียงไม่ค่อยเหลือแล้วเพราะว่าผมดันงานนะ ก็คงจะเอาเท่านี้ก่อนปีใหม่ <laughs> ส่วนมาดูตู้ <coughs> มาดูอีกทีเนี่ยอย่างตู้ที่ตั้งอยู่เนี่ย อันนี้เป็นตัว hardcore ชุด hardcore 2x2 นะขายดีมากเลยแต่ว่าผมเร่งงานก็เลยไม่ค่อยได้โปรโมทสักเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับอันนี้ตู้ point source ตู้กลางแหลมมันจะมีหลายแบบเห็นไหมครับ มอนิเตอร์ เนี่ยครับตั้งอยู่ตรงนี้ เทอร์โบ BV B1000 พวกเนี้ยให้คุณเลือกนะเข้ามาฟังเสียงดูก่อนมาฟังตัวจริงดูก่อนส่วนดอกก็แจ้งมาถ้าต้องการดอกถูกดอกแพงแบบไหนก็ค่อยว่ากันนะครับตรงนั้นมีให้คุณเลือกอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็คลิปด่วนคลิปด่วนเดี๋ยวจะรีบดันงานส่งลูกค้าวันนี้ขนส่งวันสุดท้ายแล้ว <laughs> เดี๋ยวพบกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ